โรงเรียนวัดปิยวัฒนารามสง่างามเรื่องชื่อระบือไกล นามเดิมนั้นบ้านลุงว่าก้องเกอไกร สร้างเด็กไทยในละแม่มานานปี น้ำเงินเหลืองสีเรานวลผ่อง
การประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 โรงเรียนวัดปิยวัฒนาราม ตั้งอยู่เลขที่ 74 หมู่ 9 ตำบลละแม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชุมพรเขต 2 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นางกนิกาจงจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปิยวัฒนาราม นางสาวเกษราพรภูมิรินทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ และฝ่ายบริหารงบประมาณ นายเอกสิริรถแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายบริหารบุคคล มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน มีนักเรียนระดับประถมวัยจำนวน 133 คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 542 คน รวมนักเรียนทั้งหมดจำนวน 675 คน โรงเรียนวัดปิยวัฒนาราม ขอนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยในรอบปีการศึกษา 2565 ตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนมีการจัดป้ายนิเทศ และจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล 28 กรกฎาคม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม กิจกรรมพิธีน้อมรำลึกและถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต กิจกรรมวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม เป็นต้น นอกจากนี้ ครู นักเรียน และบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันสำคัญ เช่น กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น และโรงเรียนได้ทำการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ของโรงเรียน ผ่านช่องทาง Facebook โรงเรียนวัดปิยวัฒนาราม ทุกวันสำคัญมิได้ขาด การประชาสัมพันธ์ที่ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โรงเรียนดำเนินการดังนี้ 1. โดยมีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ไว้ในห้องเรียนและอาคารเรียนทุกอาคาร 2. บูรณาการค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ในการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง 3. มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย โดยการเปิดเพลงค่านิยม 12 ประการทุกเช้า ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี โรงเรียนวัดปิยวัฒนาราม มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษร ลงนามโดยผู้บริหารโรงเรียน มีเนื้อหาครอบคลุมครบทั้ง 3 ด้าน คือความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีการประกาศนโยบายโดยการติดบอร์ดให้เห็นได้ชัดเจน โรงเรียนมีแผนงานโครงการที่ดำเนินการด้านความปลอดภัย ที่ระบุรายละเอียด กิจกรรม ระยะเวลาการดำเนินการ งบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีการดำเนินงานตามโครงการพร้อมรายงานผลชัดเจน ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา 2. โครงการจัดซื้อจัดจ้างวัสดุอุปกรณ์ เพื่อการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. โครงการป้องกันการแพร่ระบาดและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4. โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย 5. โครงการปรับปรุงสนามเด็กเล่น 6. โครงการอบรมดับเพลิงเบื้องต้น และฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟ เป็นต้น โรงเรียนมีบุคลากร ผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน เช่น คำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ของโรงเรียน คำสั่งเวรรักษาความปลอดภัยประจำวัน คำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้น และครูผู้สอนเพื่อการควบคุมดูแลนักเรียน คำสั่งคณะกรรมการดูแลอาคารเรียนและอาคารประกอบ เป็นต้น โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีองค์ประกอบดังนี้ 1. นางกนิกาจงจิต ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นประธาน 2. มีครูจำนวน 33 คนเป็นคณะกรรมการ 3. มีครูผู้รับผิดชอบด้านความปลอดภัย เป็นกรรมการและเลขานุการ โรงเรียนมีการจัดทำจัดหาคู่มือ แนวทางว่าด้วยมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาที่เหมาะสม ดังนี้ คู่มือความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า คู่มือแนวทางปฏิบัติและมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา คู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คู่มือแผนเผชิญเหตุ แนวทางปฏิบัติและมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา ผู้บริหาร ครูและบุคลากรจำนวน 36 คน ได้รับการอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา คิดเป็น100% เช่น การอบรมการใช้งานระบบมาตรฐานด้านความปลอดภัย การอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น การอบรมการดับเพลิงเบื้องต้น และการอพยพหนีไฟ บุคลากรทุกคน ครู ผู้บริหาร รวมทั้งนักเรียนได้รับการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากหน่วยงานกู้ภัย มูลนิธิเพชรเกษมชุมพร ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนดำเนินการโครงการ Big Cleaning Day ซึ่งมีกิจกรรมเกี่ยวกับการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในโรงเรียน เช่น กิจกรรมเขตสะอาด กิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day ในวันสำคัญต่างๆ และมีการติดตามผลและรายงานผลอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการแต่งตั้งมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแบบตรวจที่ชัดเจน และมีการนำผลการปรับปรุงไปแก้ไขครบถ้วน โรงเรียนมีการแต่งตั้งบุคลากรสำรวจตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องมือ และมีการจัดเก็บเครื่องมือช่าง เครื่องมือเกษตร อุปกรณ์ทำความสะอาด ในห้องที่ป้องกันมิดชิด ไม่เกิดอันตรายกับนักเรียนและบุคลากร โรงเรียนมีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าและบริภัณฑ์ไฟฟ้า โดยเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอหลังสวน มีการรายงานการตรวจสอบ และโรงเรียนได้ดำเนินการแก้ไขตามข้อเสนอแนะ เพื่อความปลอดภัย และโรงเรียนมีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า มีสวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ และมีการต่อสายดินที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง ระบบป้องกันฟ้าผ่า รวมทั้งการตรวจสอบ การบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน โรงเรียนมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ซึ่งประกอบด้วย แผนป้องกันอัคคีภัย แผนผังขั้นตอนการปฏิบัติงาน หน้าที่ของผู้ปฏิบัติงานตามโครงสร้าง แผนอพยพหนีไฟ แผนบรรเทาทุกข์ และแผนปฏิรูป มีการกำหนดตัวบุคคลและหน้าที่เพื่อระงับเหตุเพลิงไหม้ขั้นต้น หัวหน้าชุดดับเพลิงขั้นต้น นายเอกสิริรถแก้ว พนักงานควบคุมเครื่องจักรหรือปฏิบัติการในขณะเกิดเพลิงไหม้ นายอนุชาอินทมุนี และพนักงานผจญเพลิง นายคีรีศรีสงฆ์ โรงเรียนมีการฝึกอบรมดับเพลิงเบื้องต้นในสถานศึกษาประจำปี โดยทีมวิทยากรจากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จากเทศบาลละแม ครูและนักเรียนเข้าร่วมอบรมร้อยละ 87.16 มีเอกสารหลักฐานการฝึกอบรม และการรายงานผลการดำเนินการฝึกอบรม โรงเรียนมีการฝึกซ้อมดับเพลิงเบื้องต้นในสถานศึกษาประจำปี โดยทีมวิทยากรจากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากเทศบาลละแม เป็นผู้ฝึกซ้อม โรงเรียนจัดทำแผนเฝ้าระวังและแผนเผชิญเหตุ กรณีผู้ร้ายบุกเข้าโรงเรียน และมีการฝึกซ้อมแผนภายใต้กิจกรรม ฝึกอบรม หนี ซ่อน สู้ ฝึกซ้อมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรละแม โรงเรียนมีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และยาสามัญประจำบ้าน ถ้ามีอาการรุนแรงสามารถส่งต่อโรงพยาบาลได้ทันที มีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีบัญชีผู้เข้าใช้และห้องพยาบาลอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม โรงเรียนมีมาตรการป้องกันโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร โดยจัดทำเป็นมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อและแผนเผชิญเหตุ และเฝ้าระวังติดตามแนวทางปฏิบัติเพื่อรับมือโรคระบาด มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย โรคเกี่ยวเนื่องมาจากการทำงานโดยการจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ การให้ความรู้ตอนเช้าหน้าเข้าแถว และเผยแพร่ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มต่างๆโรงเรียนมีส้วมและอ่างล้างมือแยกชายหญิง เพียงพอ โดยมีห้องส้วมชาย 12 ที่ หญิง 15 ที่ มีจำนวนอ่างล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอ ชาย 20 ที่ หญิง 20 ที่โรงเรียนมีโรงกรองน้ำและจัดการน้ำดื่มที่สะอาด มีอ่างล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอ เพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหาร และในสถานการณ์ที่โรคเชื้อไวรัสโคโรนายังระบาดอยู่ โรงเรียนมีนโยบายให้นักเรียนเตรียมน้ำดื่มมาจากบ้าน โดยมีจุดเติมน้ำดื่มสำหรับนักเรียนที่เตรียมภาชนะมาบริเวณโรงอาหารโรงเรียนได้ให้ความสำคัญถึงความปลอดภัยในการบริโภคอาหาร จึงได้ดำเนินการจัดอาหารกลางวันที่ถูกหลักโภชนาการให้กับนักเรียน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ จัดสถานที่รับประทานอาหารเป็นสัดส่วนในโรงอาหาร มีจำนวนเพียงพอ มีที่พักผ่อนที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ เพียงพอต่อนักเรียนและบุคลากร โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบมีแสงสว่างเพียงพอ มีช่องระบายอากาศ ไม่มีเสียงรบกวน มีโครงการรองรับชัดเจน คือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม โครงการปรับปรุงสนามเด็กเล่น โครงการซ่อมแซมอาคารเรียน โครงการจัดทำระเบียงกันตกบนอาคารเรียน และมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบชัดเจน โรงเรียนมีมาตรการเพื่อป้องกันความปลอดภัยในการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษร มีการจัดเก็บสารเคมีในตู้มิดชิด ควบคุมดูแลการใช้สารเคมีในการจัดการเรียนการสอนอย่างใกล้ชิดและระมัดระวัง โรงเรียนมีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู นักเรียน ผู้ปกครอง และมีการนำปัญหานั้นมาปรับปรุงแก้ไข เช่น ปัญหาการทิ้งขยะไม่ลงถัง ขยะล้นถัง สกปรก ได้รณรงค์การจัดระบบการทิ้งขยะ และจัดทำที่เก็บขยะให้เป็นระเบียบ สวยงาม การปรับปรุงรางระบายน้ำให้มีฝาปิดมิดชิด การปรับปรุงระบบการจราจรในโรงเรียน โดยจัดจุดจอดรถรับส่งนักเรียน การตีเส้นจราจร การจัดทำทางม้าลายให้นักเรียนข้ามถนน การปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมที่ทรุดโทรม ให้ได้ใช้งานได้และมีความสะอาด สวยงาม เป็นต้น โดยโรงเรียนมีช่องทางรับฟังความคิดเห็น คือกล่องรับฟังความคิดเห็น และการแสดงความคิดเห็นทางเว็บไซต์ของโรงเรียน หรือทางไลน์กลุ่มห้องเรียน โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในโรงเรียน โดยในปี 2565 มีนักเรียนเจ็บป่วยด้วยอาการเล็กน้อย เช่น ปวดหัวตัวร้อน ร้อยละ 39.35 และสถิติการเกิดอุบัติเหตุไม่ร้ายแรง ร้อยละ 5.89 ซึ่งทางครูที่รับผิดชอบ มีการวางแผนป้องกันการเจ็บป่วยและการเกิดอุบัติเหตุ โดยการจัดทำแนวทางป้องกันอุบัติเหตุ และการเจ็บป่วยพร้อมจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และปลอดภัยสำหรับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสม เช่น จัดโครงการปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึก ภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ การรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก และวันสุขบัญญัติแห่งชาติ กิจกรรมการเรียนการสอนหลักสูตรครูแด กิจกรรมกายบริหารหน้าเสาธง กิจกรรมรณรงค์การกำจัดลูกน้ำยุงลาย และการจัดบอร์ดให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคติดต่อ โรงเรียนจัดมุมหนังสือเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษา ค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร เช่น คู่มือการปฏิบัติสำหรับสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาด และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คู่มือแนวทางการจัดทำแผนด้านความปลอดภัย ในการทำงานก่อสร้าง คู่มือความปลอดภัยจากการใช้ไฟฟ้า และหนังสืออื่นๆ อีกทั้งมีการเผยแพร่ข้อมูลความปลอดภัยในเว็บไซต์โรงเรียน และมีการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยอีกด้วย โรงเรียนมีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก และการดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน โดยโรงเรียนมีกิจกรรมจิตอาสายุวจราจร เป็นแกนนำ ดำเนินการจัดระบบความปลอดภัยจากอุบัติเหตุจราจร ประสานงานกับหน่วยงานภายนอก เช่น ตำรวจจราจร กรมทางหลวง เพื่อสร้างความร่วมมือในการเสริมสร้างความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น การประชุมชี้แจงผู้ปกครองเพื่อสร้างความร่วมมือ การจัดระบบจราจร โครงการอบรม และฝึกซ้อม หนีซ่อนสู้ จากสถานีตำรวจภูธรละแม กิจกรรมอบรมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟจากเทศบาลละแม กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเด็กไทยวัยเรียนจากโรงพยาบาลละแม กิจกรรมอย.น้อย โรงเรียนมีการจัดตั้งชมรมหรือกลุ่มเพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบกิจกรรมชุมนุมอย่างชัดเจน ได้แก่ชมรมบริหารกายหน้าเสาธง โดยมีนักเรียนแกนนำที่ดำเนินกิจกรรมบริหารกายเป็นประจำทุกเช้า ส่งเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมบริหารกายหน้าเสาธง ระดับประเทศ และดำเนินการปรับปรุง พัฒนา ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 นอกจากนี้ยังมีชุมนุมที่จัดเป็นกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมสร้างความปลอดภัย เช่น ชุมนุมฟุตบอล ชมรมกีฬา ด้วยความตระหนักในด้านความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดีของนักเรียน ครู บุคลากรและผู้เกี่ยวข้อง โรงเรียนวัดปิยะวัฒนาราม จึงมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อให้มีความปลอดภัยในโรงเรียน ตั้งแต่กระบวนการวางแผน ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง จัดหา ส่งเสริมสนับสนุนให้มีความพร้อม เพื่อผู้เรียนและบุคลากรมีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข